ถูเสื้อกูขอให้ไม่ทะลุ green screen กูขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อแล้ว3 2 1เฮียกูก็ไม่รู้อยู่ดีนี่หว่าจนกว่าจะได้ตัดคลิปถึงจะรู้ต่อให้ทะลุกูคงไม่แก้เฮียอะไรแล้วไอ้สัส ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนี่ครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับกับ map ที่น้องๆทุกคน ชอบหรือเปล่าไม่รู้นะ map fashion show นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เกมกำลังดำเนินอยู่นะครับผมเหลืออีกประมาณ2นาที Visiting a Lake นะครับผมไปเยี่ยม เขาเรียกอะไรนะบึง แม่น้ำลำธารประมาณนี้ป่ะนะก็น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวเรารอไปตอนประกาศผลแล้วกันเฮ้ยนี่เพิ่งสังเกตเนี่ยเราเป็น influence model นะฮะ เป็นนายแบบที่ร่ำรวยโอ้ Google แปลมาซะได้แบบไอ้เหี้ยกูเรียนภาษาอังกฤษมาทำไมวะเนี่ยแหมก็ตอนนี้เราก็ลงทุนลงแรงกับเกมนี้ไปเยอะนะครับผมเรียกได้ว่าเติมจนกูจะแห้งอยู่แล้วตอนนี้กูเหลืออะไรบ้างอะเนี่ยมี music นะครับผมซึ่งกูไม่รู้ว่าจะมีทำไมเพราะเวลากูเล่นกูก็ไม่ได้เปิดเสียงอยู่แล้ว VIP ก็ ไม่อะแต่จริงๆผมอยากได้ emote นะว่าแต่ emote มันกี่บาทวะอุ้ย79 บาทเองเหรอโอ้นะจริงๆอยากซื้อนะแต่ว่าเวลามันหมดแล้วสิ เอาละครับได้เวลาประกาศผลนะครับผมโจทย์เที่ยวบึง <laughs> ที่ผายนะครับผมคนแรกถามจริงอันนี้มึงจะแต่งตัวอย่างนี้ไปเที่ยวบึงเหรอครับนะโอ้โหใส่ Supreme มีแมวเต้นโชว์ด้วยหนึ่งดอกอะอย่าเลื่อนล่วงน้ำขึ้นไปนี่ไม่มีใครช่วยมึงนะเอาแล้วมึงเอ้ยกูใจคอไม่ดีแล้วแบบนี้นี่คือเขาไม่ได้สนใจธีมกันหรือเปล่าฮะคือขอแค่แต่งสวยก็ได้คะแนนเยอะอย่างงี้ป่ะเนี่ยมึงดูคนสองเนี่ยไอ้เหี้ยแต่งตัวงี้เที่ยวบึงนะฮะโอ้โหแต่งหน้าอย่างก็จะไปงาน What ก่อนที่เราจะพูดถึงถ้าทำไมเกมกูค้างนะครับผมคือมึงแต่งตัวอะไรของมึง <laughs> อันนี้คือเที่ยวบึงนะฮะจะบินไปแล้วฮะไม่บึงแล้วตอนนี้จะบินแทนละชิบหายละกูว่ากูเจอห้องที่กูไม่ควรจะมานะครับผมคือแม่งมันไม่ได้เล่นตามธีมกันเลยเว้ยมึงดูดิมา EP นี้นี่คงไม่ได้เห็นผมที่หนึ่งแน่ๆนะฮะคนต่อมา คือมันก็เป็นโจทย์ที่แม่งมันกว้างแล้วมันก็คลุมเครือมากนะครับผมว่าเที่ยวบึงเที่ยวลำธารอะไรเงี้ยมึงควรจะแต่งตัวไงวะผมว่ามันก็ควรจะแต่งตัวชิวๆป่ะเนี่ยนี่ดีนะโอ้น่ารักนะครับผมอุ้ยผมให้สัก4 ดาวไปเดี๋ยวผมนี่แดกน้ำเลย คนต่อมาแล้วมึงเป็นอะไรวิ่งอย่างนั้นโหหน้านี่ถ้าจะเครียดถ้าจะโกรธนะครับผมแต่เขาใส่ขาสั้นนะโอเคนะให้ผมให้3 ดาวไปดิเราไปเที่ยวชิวๆอะไรแบบนี้เราก็ควรจะแต่งตัวชิวๆนะครับผมซึ่งผลออกมานั่นก็คือ ไอ้เฮียนี่เอง <laughs> ถามจริงเหรอไอ้ Supreme นี่มึงได้ที่3แล้ววะผมว่าวันนี้เนี่ยน่าจะโจทย์หนักของผมแล้วสิฮะโอเคฮะก็ลองเล่นกันไปเถอะนะครับผมเอาเอ้ล่ะเว้ยเดี๋ยวเราเปิดไฟกันซะหน่อยนี่ map เราจะได้มีความสว่างอุ้ยตัวเฮียแต่ทำไมมันตัวสูงอย่างวะไอ้สัตว์เฮียมึงกินนมเยอะเหรอเนี่ยฮะโอ้โหนี่ดูดิตัวกูเตี้ยไปเลยอ่ะเอาเลยครับผมและโจทย์แรกของวันนี้นั่นก็คือ Troll นะฮะ โอ้ ตายแล้วที่ผ่านนะครับ คือ troll นี่มันคือตัว troll หรือว่าตัวในแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าคือตัวแห่งความเกรียนวะ โอ้ไอ้เหี้ยคือ troll มันแปลว่าเกรียนได้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง ถามว่าเกรียนเหรอฮะ เราจะแต่งให้เกรียนเลยนะ โอเคแบบของแบบเกรียนเลยนะฮะ ถ้าพูดถึงเกรียนเนี่ยนะครับผมก็ต้องนึกถึงตัวเพนกวินแบบนี้ไม่เอาเอานี่ผมชอบตัวนี้ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยลองไอ้เมียวเมียวเมียวกระต่ายเราเล่นบ่อยแล้วนะเบื่อนี่เราเอามาเป็นนี่ดีกว่าเป็นเพนกวินนะครับผมเพราะว่าเราสามารถใส่เสื้อได้นะเดี๋ยวมึงเจอ troll กูหน่อยแล้วอุ้ยอะไรที่มันเดินอย่างนั้นวะน่ะเท่ดีจังเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง slim fit มาเลยมึงงั้นเอากูตัวเล็กได้ไหม <laughs> เฮ้ยมาว่ะมาว่ะซึ่ง troll ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเลือกสีผิวกันก่อนดีกว่านะครับผมเอาเราเป็นสีเขียวเลยป่ะนี่ไม่เอาดีกว่ามันดูไม่เหมาะกับสีเนี่ยเราเป็นสีนี่ไหมเฮ้ยได้อยู่นะเอ้ยมีความเหมาะสม ไปต่อเนื่องกันเลยเอาแน่ไหนดีฮะ troll นะครับผม troll มันควรจะกินเกรียนกวนตีนกวนตีนหน่อยป่ะ ไหนดูกวนตีนบ้างนี่ ไม่ใช่ไม่มันไม่เลย ผมว่านะอุ้ยนี่โอ้โหนี่เลยจัดเต็ม <laughs> มาไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอหลุดตีมบ้างไอ้เหี้ยแม่งกูเอาบ้างรอบนี้กูต้องเอาบ้างแล้วนะครับผมเราไม่ได้ที่หนึ่งหลาย EP แล้วนะฮะซึ่ง troll มันควรจะสะพายอะไรหรือเปล่าครับไม่ควรมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะเวลาเรายังเหลือเยอะเฮ้ยเราควรมีเอฟเฟกต์บ้างเอฟเฟกต์ troll ควรจะเป็นไงฮะผมว่าเขียวๆนี่ก็น่าจะเฟี้ยวแน่ไอสัตว์เอ้ยเขาเท่หล่อเท่หล่อเท่มีกระเป๋าสะพายนะฮะเอ้ยมีเด็ก <laughs> นี่ troll สะพายเด็กว่ะเอ้ยได้อยู่นะเฮ้ยผมว่าโอเคเลยนะครับผมซึ่งนอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรเฟี้ยวแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันข้างหลังเรา troll ของเราเนี่ยนะฮะเราจะต้องมี สิ่งที่เรียกว่าเฮ้ยนี่เราเป็นเจ้าชาวเผ่าแน่ <laughs> โอ้ยแต่ว่าต้องตูดมาได้นี่นิดนึงอ่ะเฮ้ยผมอยากเปลี่ยนอ่ะโอ้โถเอ้ยมันไม่สมบูรณ์แบบ perfect สำหรับผมเดี๋ยวผมวิ่งไปหาอย่างอื่นก่อนดีกว่า เราหาชุดเสื้อผ้าดีกว่านะฉันคิดว่าเราใส่กระโปรงได้ปะเฮ้ยเราใส่กระโปรงได้นะแต่ว่ามันไม่เหมาะดิผมว่านะเอากระโปรงออกดีกว่านะครับไอ้เหี้ยเหลือ100 วิลิกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ยกระโปรงมันบานได้ไหมงั้นน่ะกระโปรงอ๋อนี่ไงโหสุดยอด troll กูเลยเนี่ยลิงเสียเวลาเฮ้ยนี่โอ้โหกระโปรงสีนี้สวยมากนี่ไงโอ้โหใช้ได้เลยนะฮะและชุดของเรานะครับผมเราจะเอาชุดยังไงดีวะเฮ้ยนี่ชุดนี้สวยนะเฮ้ยเป็นความธรรมชาติ <laughs> ไอ้เหี้ยกูใส่อะไรเดี๋ยววะขอแบบสีตัดๆเลยเหี้ยเหลือ50 วิลิกว่ามึงไปเรื่องของหมวกอะไรอย่างงี้เหี้ยไม่เอาแล้วทรงผมอ่ะไอ้เหี้ยกลัวหมวกนี่เลยนี่ <laughs> เฮ้ยแต่เรามีผมซะหน่อยก็ดีนะ เนี่ยครับผมทรงสีผู้หญิงนะฮะเอาทรงที่มันพอจะลุ่ยออกมาด้านข้างได้นะครับพอให้มันเห็นได้นะครับผมซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมว่าทรงนี้เนี่ยน่าจะตอบได้ <laughs> ไม่ได้ว่ะได้เหี้ยแม่ง troll สัตว์เลยไอ้เหี้ยกูดิสีลุงด้วยกูสีลุงด้วยมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอความหลุดตีมของกูบ้างเดี๋ยวมึงจะรู้เลยเนี่ยผมจะรู้เลยว่าความ troll ที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแพ็คชุดใหม่เนี่ยเฮ้ยนี่สวยแล้วนะเฮ้ยผมว่านี่โอเคแล้วนะฮะเดี๋ยวเราหาปีกใส่เล่นๆกันดีกว่านะครับมีปีกอะไรเท่ๆบ้างวะ กูเอานี่เลยแล้วกันนี่กูเป็นปีกนางฟ้าได้เดี๋ยวเอาดิมึงมาไอสัตว์จังหวะเนี้ยมึงมีใครสู้กูได้นี่กูเป็นทุกอย่างให้มึงแล้วเนี่ยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ทันแล้วครับก็ต้องตามนี้แหละนะฮะไม่ได้ที่หนึ่งให้มันรู้ไปดิเอาละครับได้เวลาประกาศผลแล้วนะครับผมคนแรกนะฮะ troll นะฮะ เรียกว่าชัดแล้วอ่ะว่าห้องนี้แม่งไม่ใช่ห้องสำหรับกูจริงเว้ยไอ้เหี้ยนี่ถ้าให้0 ดาวได้นี่กูให้แล้วนะโอ้โหนะครับผมคือมันเอาแบบแต่งสวยอย่างเดียวนะครับผมซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดนะครับผมแต่ว่านี่ดิ นี่แหละที่กูพูดถึงไอ้สัสมันก็ไป4 ดาวเลย นะครับผมนี่แหละคือ troll เว้ยโอ้โหนะครับแต่งสวยนะจัดไปเลยเพื่อน พวกแกเนี่ยยังไม่เคยเจอ troll ของจริงเว้ยเนี่ย troll อะไรคือ troll ในนี้ ฮะ 2 ดาว2 ดาว2 ดาวมันจะมีความเกรียนอยู่ในนั้นนี่คือ troll มันจะหมายถึงตัวนี้ก็ได้นะเว้ยเนี่ยตัวเนี้ยที่มันมีหลายความหมายมากนะครับผมซึ่งนี่เดี๋ยวมึงเจอของจริงเข้าไปเนี่ยของจริงกับมันเป็นอย่างนี้เว้ย นะครับผมโหวตเข้ามาเพื่อนคนต่อมาอ้าวไอ้เหี้ยหมดแล้วนะฮะแม่งเอ้ยคนรู้สึกน้อยๆไงไม่รู้นี่ไงเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่านี่สิของจริงโอ้โหเปิดเกมแรกก็ได้ที่1แล้วอะครับเฮ้ยแต่ถามจริงเหรอไอ้ตัวสีเขียวเมื่อกี้ไม่ได้ที่1ที่2ที่3อะไรเลยเหรอวะจริงผมว่ามันควรจะได้นะคืออย่างน้อยก็ที่2อะไอ้ที่1ให้กูดีกว่าจริงๆผมว่าเขาแต่งตรงตีมากเลยนะฮะคือ troll เนี่ยเอาจริงๆมันมีหลายรูปแบบนะมันมีไอ้ตัวนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยซึ่งพวก troll เนี่ยมันจะหมายถึงตัวแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็น troll ในแฮร์รี่พอตเตอร์มันมี troll ได้หลายแบบมากนะครับผมแต่ไม่ใช่แบบนี้ โอเคนะครับผมและโจทย์เกมที่2นั่นก็คือ What อะไรวะกูต้อง search อีกแล้ววะนักกีฬานะฮะโอเคนักกีฬาใช่ไหมฮะพูดถึงนักกีฬาในอย่างแรกเลยนะครับผมเราจะต้องเป็นหุ่นแบบ teen นะฮะ teen เลยนะครับผมเป็นแบบว่าหุ่นกำยำเลยนะซึ่งเดี๋ยวนักกีฬาต้องมีปีกด้วยวะโอ้ยัดเข้นะครับผมมึงนี่มันเปิดกว้างจริงๆโคตรเท่โอ้โหนักกีฬาไม่ละมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแปลมาถูกปะเนี่ยเฮ้ยนักกีฬามันคือนักกีฬานะเพื่อนเฮ้ยอะไรวะเราเอาตัวนี้แล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าหุ่นล่ำนะฮะนักกีฬามันจะสีตัวอะไรก็ได้นะครับมันก็ได้หมดนักกีฬานะครับเขาจะต้องไว้ทรงผมแบบว่าเท่ๆนะครับปราดเปรียวเนี่ยผมว่าทรงผมนี่เท่ว่ะเฮียนี่เฮ้ยเท่เฮียแค่เท่สัสแล้วผมซึ่งสีผมนักกีฬานะครับมันจะสียังไงก็ได้นะครับเราสีม่วงก็ได้นะครับสีนี้ก็ได้เฮ้ยนี่ไงวู้ฮู้โคตรเท่เลยนะฮะเกาหลีสัตว์โอ้ ซึ่งหน้ามันก็จะต้องเป็นหน้าผู้ชายแล้วนะครับผมคือหน้าส่วนใหญ่ในนี้มันเป็นผู้หญิงอะเด็กนะครับผมหน้าผู้ชายมันมีเท่ๆเอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มเท่ว่ะเฮียยิ้มแบบ แม่งยิ้มแม่งดูอุบาทมากเลยมันก็ดูแบบเฮ้ย bad boy ดูมีความเป็นนักกีฬาเท่ๆนะครับผมเอ้ยโอเคอยู่ป่ะ let's go เฮ้ยเรามาเอฟเฟกต์กันดีกว่าเฮ้ยเรามาสายเทพทรู <laughs> อุตส่าห์เติมไปแล้วนะครับใช้คุ้มหน่อยนะครับผมถ้าเป็นนักกีฬามันควรจะมีออร่าไงวะ อ๋อนี่แล้วกันเนี่ยนี่เฮียแม่งเป็น cosmic being นะครับผม ก็ได้นะจะว่าไปมันก็ได้แหละคือจริงแต่งไงมันก็ไม่ผิดนะครับผมแต่ว่าผมพยายามจะแต่งให้มันตรงธีมนะครับผมซึ่งนักกีฬาเนี่ยมันควรจะห้อยอะไรหรือเปล่ามันไม่ควรจะมีปีกแน่ๆแล้วนะครับผมแต่มีสเก็ตบอร์ดก็โอเคนะมีสเก็ตบอร์ดนี่ นะครับผมแต่เราต้องไปชุดแล้วนะเพราะว่าชุดของนักกีฬาเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าเราคือใครโอ้เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเกมเขาจะอัปเดตเสื้อผ้าใหม่ๆมาเพียบเลยนะฮะเอ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเราเอาเสื้อสีชมพูได้ป่ะโอ้จะโด ดูดีนะโอ้เฮ้ยนี่มีเสื้อนารูโตะไอ้เหี้ยเหมือนมากเฮ้ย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 เขียวเขียวนี่กูว่านี้แม่งเหมาะสมกับการเป็นนักกีฬามากเนี่ยผมโอเคต่อจากนี้เหลือกางเกงแล้วนะครับผมว่ากางเกงอะไม่ยากเว้ยเพราะว่ากางเกงที่อะไรก็ใส่เล่นกีฬาได้นะครับผมแต่ว่าถ้าจะใส่ยีนมาเลยเนี่ยก็จะเกินไปนะฮะซึ่งโอเคน่าจะอยู่โซนเอ้ยกางเกงขาวเลยได้ปะ อุ้ยที่นั่นมันคือไม่ใส่กางเกงนี่วะ <laughs> กางเกงลายทหารเหรอมันจะเป็นมันได้เหรอวะเฮียมันไม่มีอันไหนที่มันดูเป็นทรงกางเกงวอร์มเลยวะผมขออนุญาตดูเอ้ยอันนี้ก็ได้นะเป็นลายโอ้ยเชี่ยนี่มันกางเกงใส่เที่ยวไอ้สัตว์ลายทหารเนี่ยผมว่าก็พอจะ save ได้อยู่นะสุดยอดไปเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมว่าเรื่องกางเกงเนี่ยผมไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะแม้ไม่มีป่ะมีป่ะวะเอ้ยนี่ไงกางเกงวอร์มนี่แหละโอ้โหจบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์นี่แหละกางเกงกูได้แล้วนักกีฬาควรจะใส่ยังไงวะใส่อย่างงี้เหรอวะให้มันเข้าอุ้ยไอ้เหี้ยมันทับกับทรงผมเราเด็ไอ้เหี้ยไม่ได้มันควรจะมีอะไรอีกอะต่างหูมีหน้ากากเหี้ยไม่จำเป็นสักอย่างเลยสัตว์เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับว่ามันจะมีอะไรนะผมเคมีอะไรโอ้มีอะไรเนี่ยหัวขวดโค้กนะครับผมเฮ้ยมีsnapback เท่ๆซึ่งแม่งไม่ได้เห็นอะไรเลยนะฮะเอาออกนะครับผม มีอะไรใส่ได้มั่งอ่ะไม่มีเลยอ่ะนะฮะมันไม่จำเป็นทั้งนั้นเลยครับผมว่าไม่ไอ้เหี้ยเอ้ยเวลาหมดนะครับผมว่ามันก็เท่นะแต่ว่าผมว่ามันยังไปได้มากกว่านี้ผมขอเวลาเพิ่มอีกสักนาทีนึงได้ไหมพี่นะฮะซึ่งคนแรกออก ไอ้เหี้ยแม่ง คืออันนี้คือนักกีฬาของเขานะฮะ VTuber นะฮะเฮียดาวเดียวสัตว์เอานะคนสองโอเคเกมมันก็ดูมีความแบบเป็นนักเรียนหน่อยนะฮะก็ยังใกล้เคียงกับนักกีฬามากกว่าเมื่อกี้นะฮะอย่างน้อยกูให้2ดาวไอ้สัตว์คนต่อมานี่ไงนี่แหละครับนักกีฬาครับผมว่าคนนี้แหละตรงธีมนะครับผมนี่น่าจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะฮะเรียกได้ว่าหุ่นดีใส่แมสด้วยนะครับผมให้เลย3ดาวฮะตรงธีมอยู่นะแต่ว่ายังแต่งตัวไม่ค่อยประทับใจผมมากนะครับแต่อย่างน้อยตรงธีมกูให้3ดาวนะแดกน้ำแป๊บ มึงชุดเดียวคนเมื่อกี้เลยนะฮะเดี๋ยวถามจริงมึงแต่งหน้าอย่างนี้ไปออกกำลังกายเหรอวะแต่ตรงตีมกูให้3และคนต่อมาก็คือเราแม่มึงดูซะก่อนเรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นนะครับวันนี้เนี่ยเรียกว่าแต่งตัวชิลๆนะครับไปเล่นสเก็ตบอร์ดกับเพื่อนที่มหาลัยไง นะครับผมเรียกว่ามีคอนเซปต์นะฮะมีออร่าด้วยนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับนักกีฬาเหี้ยอะไรเลยซึ่งผลออกมานั่นก็ คือ ไม่ติดเลยนั่นเอง <laughs> แต่อย่างน้อยนะครับผมให้ฮะที่2กับที่3เนี่ยนะครับคือมันค่อนข้างตรงธีมส่วนไอ้เบอร์1เนี่ยมันก็จะว่าตรงก็ได้นะเพราะว่าไอ้ชุดที่มันใส่มาเนี่ยนะครับตัวกระโปรงตัวนี้นะผมมองว่ามันก็มีความออกกำลังกายนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นประเภทกีฬาที่แบบมันต้องใช้กระโปรงอะเนาะนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเราปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและเอาไว้เจอในคลิปต่อไปชอบเกมนี้คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะเราจะได้ทำกันบ่อยๆนะครับผมจริงๆแค่นี้มันก็บ่อยแล้วไอ้สัส